เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมไม่เลือกเสียเลือกอยู่ครับบรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติต้นไม้เยอะตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยพื้นที่กว้างขวางครับมีพื้นที่เหลือรอบบ้านมีลานปูนหน้าบ้านให้ด้วย เอาไว้จอดรถทำกิจกรรมต่างๆได้สบายภายในสวยครับพื้นกระเบื้องสะอาดเงาวับเลย ปรับปรุงให้เรียบร้อยครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่2งานเอกสารโฉนดในราคาเพียง 1,900,000 บาทเท่านั้นนะครับน้ำไฟพร้อมครับสามารถยื่นกู้ได้ผ่อนกับธนาคารได้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองห่างจากถนนสุขุมวิท 3 เพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ส่วนเบอร์โทรเบอร์ไลน์เจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ โรงจอดรถก็ทำให้พร้อมครับเรียบร้อย พร้อมอยู่พร้อมใช้ประโยชน์ใช้สอยกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ